สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์กันบ้างดีกว่านะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเราจะพูดกันไปถึงจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา และณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ยังคงอำนาจบนโลกใบนี้เอาไว้ได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือจักรวรรดิอังกฤษนั่นเองครับ อังกฤษเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจของโลกถูกมาแล้วก็มีอิทธิพลกับโลกมากๆเลยนะครับหนึ่งสิ่งที่อังกฤษอะแน่นอนแหละได้ทิ้งให้กับโลกเอาไว้ และเป็นสิ่งที่คงจะไม่เปลี่ยนแปลงไปในอีกหลายพันปีเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือภาษาครับภาษาอังกฤษกลายเป็นภาษาสากลของโลก ซึ่งแน่นอนล่ะการที่มันกลายเป็นภาษาสากลของโลกได้เนี่ยก็มาจากปัจจัยที่อิทธิพลของอังกฤษในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดเนี่ยโอ้โหยึดโลกไปได้เยอะมากๆเลยถูกไหมนะครับผมอย่างแบบว่าภาษาที่ใช้กันแพร่หลายบนโลกเนี่ยก็เห็นกันเลยว่ามาจากอาณาจักรที่มีพื้นที่ยิ่งใหญ่มหาศาลกันทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาณานิคมของพวกอาณาจักรฝรั่งเศสสเปนอย่างเงี้ยก็ทำให้ภาษาฝรั่งเศสกับสเปนดังไปทั่วโลก หรือว่าอย่างอาณาจักรจีนอย่างเงี้ยโอ้ยิ่งใหญ่มากนะครับผมทำให้มีผู้คนเนี่ยเป็นพันล้านคนอ่ะใช้ภาษานี้ได้นะครับผมแต่อังกฤษอ่ะมันยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่ามันทำภาษาตัวเองให้กลายเป็นภาษาสากลของโลกได้ท่านผู้ชมคิดดูดิว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับและจักรวรรดิอังกฤษเองเนี่ยนะครับผมก็บุกไปในหลายที่มากๆบนโลกใบนี้นะเรียกได้ว่าแทบจะทั่วทุกที่บนโลกเลย แต่บุกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกได้ว่าชนะตลอดถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เห็นอังกฤษเนี่ยมีพื้นที่เยอะมากๆเลยถูกไหมในจุดพีคสุดเนี่ยนะครับผมอังกฤษถือได้ว่าเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้เลยนะครับผมรวมอาณานิคมของพวกเขาไปด้วยเนาะทำให้มีสโลแกนที่พูดกันว่า The sun never set on British Empire นะครับผมก็คือพระอาทิตย์ไม่มีวันตกในจักรวรรดิอังกฤษนะครับเพราะว่าตกมุมนี้เนี่ยอีกมุมนึงเดี๋ยวก็ขึ้นมาครับจากการเดินเรือไปยึดทั่วโลกเนี่ยทำให้อาณาเขตมันเยอะมากๆเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าอาณาจักรอังกฤษในตอนที่มันพีคเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมา recap กันซะหน่อยดีกว่าจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยนะครับผมถือได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับผมถือได้ว่าเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา อันดับที่สองเนี่ยคือจักรวรรดิมองโกนั่นเองนะครับโดยจักรวรรดิมองโกเองเนี่ยใหญ่มากๆเหมือนกันนะแต่ยังพ่ายแพ้ให้กับอาณาจักรอังกฤษนะครับผมอาณาจักรมองโกใหญ่หลายๆคนบอกว่าอาณาจักรมองโกเนี่ยคืออาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้แล้ว ใช่นะครับในเทอมของอาณาจักรที่มีพื้นที่ติดกันก็คือเหมือนเป็นประเทศอ่ะเป็นผืนดินปึกแผ่นเดียวกัน แต่อังกฤษเนี่ยเขามีดินแดนอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเยอะมากๆเลยนะครับผมอังกฤษเองเนี่ยมีอาณาจักรใหญ่มากๆอ่ะรวมๆแล้วนะครับผมในตอนที่มันใหญ่ที่สุดเนี่ยกินพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้นะครับผมเยอะมากๆจริงแล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยผู้คนที่อยู่ภายใต้อาณาจักรอังกฤษในขณะนั้นเนี่ยนะครับผมก็คือคิดเป็นจำนวนถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้เลยนะครับหรือจำนวนเนี่ยประมาณ สี่ร้อยสิบสอง ล้านคนนะครับ ตอนนั้นโลกยังไม่ได้มีคนเยอะเหมือนยุคปัจจุบันนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยนะครับผม มันเป็นที่ที่อังกฤษยึดมาได้ถูกไหม นับว่าเป็นอาณาเขตของอังกฤษนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ย ถ้าเรามาดูกันประเทศที่อังกฤษเคยไปบุกเนี่ย ก็เรียกได้ว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้นะครับ กองทัพอังกฤษทหารอังกฤษเนี่ยเคยไปบุกมาหมดแล้วนะครับผม แล้วคำถามในวันนี้ก็คือ เฮ้ย อังกฤษเนี่ยเคยไปบุกโลกใบนี้เรียกได้ว่าบุกมาทั้งโลกเลยถูกไหม แล้วมีที่ไหนบ้างล่ะที่อังกฤษไม่เคยไปบุกนะครับ มันยังมีเหลือไหม เรียกได้ว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับผม อังกฤษเคยบุกมาหมดแล้ว มีเพียงแค่ ยี่สิบสอง ประเทศบนโลกใบนี้เท่านั้น ที่ทหารอังกฤษเนี่ยไม่เคยย่างกรายเข้าไปบุกนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาเป็นคอนเทนต์กันว่ามีประเทศอะไรบ้างที่อังกฤษไม่เคยไปบุกนะครับ จำนวนทั้งหมดมี ยี่สิบสอง ประเทศเนาะ เรามาไล่ดูกันไปทีละประเทศเลยดีกว่า เริ่มกันที่ประเทศแรกเลยนะครับผม แอนดอร่านั่นเองครับ แอนดอร่าหลายๆคนผมเชื่อเลยว่าเกิดมาเนี่ยไม่เคยได้ยินแน่นอนนะครับว่ามันอยู่ที่ไหน แอนดอร่าคืออะไรกันนะครับ แอนดอร่าเนี่ยนะครับผมเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปนะครับผม เฮ้ยหลายๆคนฟังดูที่ที่นี่มันแบบประหลาดอะมันดูอยู่ไหนวะ ไม่เคยได้ยินเลยถูกปะ แอนดอร่าอยู่ในยุโรปนะครับผม แล้วก็ใช้เงินยูโรด้วยครับ ซึ่งแอนดอร่าเองเนี่ยนะครับผมจะเป็นประเทศที่อยู่ระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนนะครับผม เป็นประเทศที่เล็กมากๆเลยนะครับผม ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับ นอกจากแอนดอร่าแล้วเนี่ยนะครับผม เบลารุสนั่นเองนะครับ อันนี้คงรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ก็อยู่ตรงรัสเซียนะครับ จากนั้นก็จะมีโบลิเวียนะครับผม โบลิเวียอันนี้อยู่ที่อเมริกาใต้นะครับ แล้วก็มีบูรุนดีครับ บูรุนดีอันนี้ก็อยู่ในทวีปแอฟริกานะครับผม ต่อจากนั้นก็จะมีแอฟริกากลางนะครับ อังกฤษก็ไม่เคยไปบุก แชด ประเทศนี้หลายๆคนอาจจะงงว่ามีประเทศชื่อแชดด้วยเหรอ อันนี้ก็อยู่ในแอฟริกาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีคองโก อันนี้ก็รู้อยู่แล้วอยู่ในแอฟริกานะครับผม แล้วก็จะมีกัวเตมาลา มีไอวอรี่โคสต์ มีคีจิกิสถานนะครับผม มีลิชเทนสไตน์ ลิชเทนสไตน์นี่ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ อยู่ยุโรปนะครับ แล้วก็มีลักเซมเบิร์ก มีมาลี ผมว่ามาลีก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะครับผม มาลีเองอยู่ในทวีปแอฟริกานะครับ แล้วจากนั้นก็จะมีมาเชลไอแลนด์นะ อันนี้ก็เป็นหมู่เกาะมาเชลนะครับผม อังกฤษไม่เคยไปบุก จากนั้นก็จะมีโมนาโกนะครับ โมนาโกอันนี้อยู่ตรงฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็มีมองโกเลียครับ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อันดับสองของโลก อังกฤษไม่เคยไปบุกนะครับ มองโกเลีย อังกฤษไม่เคย จากนั้นมีปารากวัยนะครับผม และต่อจากนั้นเนี่ยก็เป็นประเทศที่ตัวของผมเองก็พูดกันตรงๆเลยว่าไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับผม เป็นประเทศซาวตูเมและปรินซิปี ประเทศอะไรวะเนี่ย เกิดมาไม่เคยได้ยินเลยนะครับผม ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ในแอฟริกานะครับ เป็นเกาะนั่นเองนะครับผม ตัวผมก็เพิ่งเคยได้ยินจากการทำคอนเทนต์อันนี้นั่นแหละ เป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มากนะ เป็นเกาะเล็กๆนะ จากนั้นเองนะครับ มาดูประเทศต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็จะมีสวีเดน อังกฤษก็ไม่เคยไปบุกนะครับผม ทาจิกิสถานก็ไม่เคยไปบุกเหมือนกันนะครับ อุซเบกิสถาน อังกฤษก็ไม่เคยไปบุกเหมือนกันนะครับ และประเทศสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมหลายๆคนอาจจะงงว่ามันนับเป็นประเทศด้วยหรอ เพราะว่ามันตั้งอยู่ในอิตาลีนะครับ นั่นก็คือ วาติกันซิตี้นั่นเองนะครับผมวาติกันเนี่ยเขานับเป็นประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเองก็ครบแล้วเลยครับผมกับ ยี่สิบสอง ประเทศที่อังกฤษไม่เคยไปบุกนะครับที่เหลือเนี่ยเคยบุกมาหมดแล้วนะครับผมแม้แต่ไทยเองก็เคยโดนบุกนะแต่เนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันคือสถิติของการบุกนะอย่าไปสับสนกับพวก colony ของอังกฤษที่หมายถึงว่าอันนั้นเป็นอาณานิคมแล้วอังกฤษยึดได้แล้วอันนี้แค่หมายถึงว่าทหารอังกฤษเนี่ยเคยไปบุกนะครับผมก็เรียกได้ว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกทหารอังกฤษเคยไปบุกมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ในจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณานิคมของอังกฤษนะครับผมยึดโลกมาแล้วใหญ่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้เลยเยอะยิ่งกว่าอาณาจักรมองโกที่เป็นอันดับสองซะอีกนะครับผมทำให้อาณาจักรอังกฤษเนี่ยกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมาแล้วก็ได้ฝากสิ่งต่างๆรวมไปถึงอิทธิพลของอังกฤษเองก็ยังคงอยู่ณปัจจุบันนี้ทิ้งเอาไว้ในโลกนี้มากมายสิ่งที่เห็นชัดที่สุดก็ไม่ต้องดูไกลที่ไหนเลยถูกไหมภาษาอังกฤษเนี่ยที่สุดละใช้ในทุกวันใช้ในชีวิตประจำวันท่านผู้ชมคิดดูดิแม่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนาดไหนอ่ะเพลงสากลนะก็คือเพลงภาษาอังกฤษอ่ะคิดดูดิก็คือภาษาของคนอังกฤษนะครับผมหรือว่านอกจากนั้นเองเนี่ยวรรณกรรมต่างๆบนโลกก็ต้องถูกแปลมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมหรือว่านอกจากวรรณกรรมหรือว่านอกจากในมุมของเพลงต่างๆแล้วอ่ะหนังทั่วโลกอย่างเงี้ยมีภาษาของตัวเองก็ต้องมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาอีกนะครับคิดว่าเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังโคตรๆนะครับผมแบบว่าโคตรโหดอ่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โหดสัสๆอ่ะไม่รู้จะแบบโค่นล้มมันยังไงเลยถูกว่าเป็นแบบมหาซอฟต์พาวเวอร์ที่อังกฤษเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้ให้กับโลกใบนี้เลยนะครับและนี่ก็เป็นความรู้น่าสนใจที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม วาย เอส ที อี อาร์ วาย ดับเบิลยู แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ